สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่ นะครับมาอยู่นอกสถานที่มาอยู่บรรยากาศแบบบนดอยแบบนี้นะตั้งแต่ นะครับก็มาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่บนดอยนะหลังจากที่เครียดกันมานานนะมาอยู่บนดอยเปลี่ยนบรรยากาศสบายๆ นะครับกันบ้างนะซ้ายขวาผมนี่ก็เป็น ภูเขาหุบดอยนะก็มีเต็มไปด้วยหมอกนะอากาศก็ค่อนข้างจะหนาวเย็น นะครับมาดูเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับสำหรับเรื่องราวของการต่างประเทศเนี่ยต้องเรียนให้ทุกท่านทราบว่ากำลังกลุ่นขึ้นเข้าสู่ปี 2000 ก็เรียกปี 2018 ขึ้นมาสถานการณ์ทางการเมืองในการต่างประเทศกำลังหนักขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลนะครับปัญหาเรื่องเยรูซาเล็ม กลับมาหนักขึ้น มาดูในเชิงปรากฏการณ์กันครับเชิงปรากฏการณ์ออสเตรเลียก็กู้ซากเครื่องบินตกที่ฆ่าชีวิต6ศพรวมทั้ง CEO ของบริษัท ของยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนะก็ทำการกู้อยู่ในขณะที่แก๊งมืออาชีพฉก ระดับมหาราชาอินเดียอายุ 4,000 ปีนะครับเป็นเครื่องประดับนะครับมูลค่าหลายล้านยูโรหายออกจากพระราชวังดอชแห่งเวนิสนะครับกลุ่มโจรก็ฉกนะฮะเป็นต่างหูเข็มกลัดที่เป็นชุด กรุสมบัติ ราชาแดนพรตะเก่าแก่ 400 ปีนะครับมูลค่าจำนวนหลายล้านยูโรหายออกจากสถานที่จัดแสดง อันธานีเท เลคชั่นนะครับตะวันตก นะครับ แล้วก็พบตะวันออกภายในบริเวณพระราชวังดอชนะครับกลางเมือง <coughs> เวนิสนะครับพบคนร้ายโปรสุดๆนะสามารถเปิดตู้แสดงสัญญาณเตือนภัย ไม่มีเสียงดังก่อนหายไปอย่างไปท่ามกลางของฝูงชนเนี่ยเหมือนในหนังเลย นะฮะ ในขณะที่ทหารรัสเซีย2รายถูกปืนครกยิงเข้าใส่ ตับนะในซีเรียในช่วงปีใหม่ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าทหาร2คนเสียชีวิตในการโจมตี ด้วยปืนใหญ่ด้วยฝีมือกลุ่มติดอาวุธอิสลามิสต์นะครับในวันปีใหม่ในซีเรียแต่ปฏิเสธรายงานข่าวว่าเป็นเครื่องบิน7ลำ ปฏิเสธข่าวว่าเครื่องบิน7ลำก็ถูกทำลายไปด้วย ในขณะสิงคโปร์ก็แบนหนังปาเลสไตน์ขึ้นชี้เนื้อหาเสี่ยงความแตกแยกนะฮะสิงคโปร์ก็ทำการ แบนภาพยนตร์หนังเรื่องหนึ่งที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นปาเลสไตน์ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายนะกองกำลัง ความมั่นคงของอิสราเอลนะครับไม่ให้ฉาย ในงานเทศกาลนะครับบอกว่าเป็นเรื่องของการยั่วยุ นะครับโทสะที่อาจจะปลุกความเกลียดชังและก็ความรุนแรงเกิดขึ้นได้ นะครับรองประธานาธิบดีเพนซ์ประกาศประเทศอื่นควรช่วยสหรัฐอเมริกาสนับสนุนประท้วงอิหร่านส่วนทำเนียบขาวเล็งลงโทษพวกสลายการชุมนุม นะครับรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาไมค์เพนซ์นะครับออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านหนังสือ พิมพ์วอชิงตันโพสต์ว่าผู้นำหลายชาติของยุโรปและองค์กรสหประชาชาติล้มเหลวในการประกาศให้การสนับสนุนการประท้วงอิหร่านนะครับ แหล่งข่าวทำเนียบขาวยังให้ความเห็นเดียวกันว่าสหรัฐ เตรียม หาลู่ทางที่จะทำการคว่ำบาตรและลงโทษ กลุ่มรับผิดชอบการประท้วงนะครับส่วนเลขาธิการองค์กรสหประชาชาติก็บอกว่าไม่ควรให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นครั้งต่อไป กลุ่มเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มต่อต้าน เยรูซาเล็มนะครับไม่ต้องการให้เยรูซาเล็มเกิดขึ้นในอิสราเอลนะฮะแล้วก็เยรูซาเล็มเกิดขึ้นเพราะว่าการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา พอไปทำร้ายกลุ่มที่สนับสนุนสหรัฐก็เล่นงานอะไรประมาณนี้นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็เตรียมพบกลุ่มเหยื่อนะครับอดีตหญิงคลายอารมณ์ที่ทำเนียบ สีน้ำเงิน นะครับประธานาธิบดีเกาหลีใต้มุนแจอินนะครับเตรียมพบกับบรรดาเหยื่ออดีต คลายความใคร่ทางอารมณ์นะในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่2ที่บรรดาเหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเดินทางมายังทำเนียบสีน้ำเงินและเป็นการพบปะเพื่อรับประทานอาหารกลางวันท่ามกลาง นายกรัฐมนตรี ของญี่ปุ่นชินโซอาเบะอาจตัดสินใจไม่เยือนกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว ที่ประเทศเกาหลีใต้เจ้าภาพจัดขึ้นบางคนงงว่าทำไมเกาหลีเหนือเนี่ยจู่ๆเปลี่ยนท่าทีเกาหลีใต้ เปลี่ยนท่าทีเอาเรื่องนี้มาเล่นงานญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นมาร่วมกับสหรัฐอเมริกานะเห็นไหมฮะแล้วก็มีท่าทีพอเกาหลีเหนือเนี่ย ก็เปิดแบะท่าที่จะทำการเจรจาเกาหลีใต้ก็เอาเลยนะฮะแล้วก็เล่นฉีกญี่ปุ่นออกไปทันทีฉีกสหรัฐออกไปทันทีเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เกมคงเห็นแล้วว่า นะสหรัฐไปไม่รอดแล้วในทะเลเกาหลีใต้นะฮะปัญหาเรื่องการแย่งชิงหมู่เกาะสแปรตลีแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ก็เลยใช้กลยุทธ์เนี่ยจีนวางกลยุทธ์ได้ลึกซึ้งนะครับให้เกาหลีเหนือแบะท่าเจรจาเกาหลีใต้เกาหลีใต้เอาทันทีรับการเจรจาแล้วก็เอาเรื่องของสิ่งที่เป็นปมนะกับญี่ปุ่นก็คือเรื่องของสงครามโลกครั้งที่2ที่มีการข่มขืนนะผู้หญิงเกาหลีใต้มาเป็นประเด็นเพื่อที่จะต่อต้านญี่ปุ่นแสดงการต่อต้านว่ามาเข้าฝั่งจีนเห็นไหมถ้าดูผิวเผินดูไม่ออกนะมันคือความลึกซึ้งทางการเมือง ในขณะที่ลูกจ้าง NS นะครับ A ประกาศขโมยข้อมูลลับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา อดีตพนักงาน จ้างของ สำนักความมั่นคงแห่งชาติหรือ NSA ยอมรับสารภาพว่าขโมยข้อมูลลับอ้างจากคำฟ้องศาลนะครับกรณีที่อาจจะขโมยฐานความลับของสหรัฐครั้งใหญ่ที่สุดนะครับ ในขณะที่หนุ่มใหญ่ในรัฐยูทาห์โดน ข้อหาขู่ฆ่าทรัมป์นะฮะหลังมือบอลโพสต์บอกตำรวจ <laughs> นะฮะ ชาวรัฐยูทาห์รายหนึ่งนะฮะถูกตั้งข้อหาฐานใช้ แจ้งช่องทางตำรวจขู่ฆ่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อที่จะ เมื่อเดือนที่แล้วขณะที่ทรัมป์เยือน ตะวันออกแห่งนี้นะครับ ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ปรากฏว่า กังวลนะเหตุ ประท้วงในอิหร่านนะครับหุ้นสหรัฐเดินหน้าทุบสถิตินะทองบวกเป็นวันที่9โอ้โห นะเล่นกันหนักเลยนะครับปั่นทองกันใหญ่เลยนั่นหมายความว่าจะเกิดสงครามเกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆเลยปั่นกันวันมา9วันนะครับราคาน้ำมันของ ขยับขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ3ปีหลังจากการประท้วงในอิหร่านสร้างความกังวลว่าอาจจะเกิดความยุ่งเหยิงอุปทานปัจจัยที่ Wall Street นะทุบสถิติ นะครับรอบใหม่ขณะที่ทองคำปิดบวก9วันติดต่อกัน นั่นหมายความว่ายังไงนะครับผมเรียนท่านผู้ชมว่าประมาณวันที่5นี่รายงานข่าวนี้เป็นรายงานข่าวของวันที่4นะประมาณวันที่5ธันวาคมมกราคมเนี่ย ราคาทองก็น่าจะดาวลงไปละนะจะขึ้นสูงสุดแค่นั้นนะมันไม่น่าจะเกินจากนี้ละนะครับและหลังจากนั้นมาคืออะไรสงครามท่านผู้ชมคอยดูนะสงครามที่เกิดขึ้นใหญ่เลยทีเดียวนะครับในขณะที่นักร้องอียิปต์ถูก จับรายที่2นะครับเส้นมิวสิกวิดีโอเฉาเต้นส่ายสะโพกยั่ว นะฮะ คาวโรกีนะฮะป๊อปสตาร์อียิปต์เป็นนักร้องสาวรายที่2ที่ถูกจับกุมในประเทศนี้หลังมิวสิกวิดีโอเธอโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ถูกวิจารณ์ ว่าเป็นการโจมตีสังคม นะฮะแค่มาเต้นแค่ มาทำท่าเสียวๆติดคุกหมดนะฮะในอียิปต์ไม่ธรรมดา <coughs> สังคมมันต่างกัน นะฮะเพราะว่าประเทศเขาไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะฮะก็จะมาแสดงออกอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ในขณะที่ฟลอริดานะครับ ตื่นเต้นสุดขีดเจอหิมะครั้งแรกในรอบ30ปีนะฮะชาวนอร์ทฟลอริดาเนี่ยก็เผชิญกับหิมะนะเกือบ3ศตวรรษไม่เคยเจอมาก่อนมีหิมะตกหนักท่ามกลางสุดขั้วนะครับการโจมตีทางอากาศเนี่ยทั่วฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาผมย้ำนะหลังจากวันที่2มกราคมจะเจอปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติตอนนี้ เห็นชัดขึ้นนะฮะเห็นชัดขึ้น นะครับในขณะอิหร่านประกาศเหตุไม่สงบต่อต้านอำนาจรัฐยุติแล้วทรัมป์ ยื่นต่อบอกจะสนับสนุนผู้ชุมนุม นะครับนั่นคือคิมก็ต่อสายฮอตไลน์เกาหลีใต้เมินทรัมป์นะฮะจะกดปุ่มบอก ตนเองมีของใหญ่กว่าทรัมป์อีก <laughs> ใหญ่กันไปใหญ่กันมานะครับในขณะผู้นำปาเลสไตน์กล่าวเยรูซาเล็มไม่ได้มีไว้ขายตอบโต้ทรัมป์ขู่ตัดเงินช่วยเหลือนะครับโฆษกของ มานาเมด ฮับบาสนะครับผู้นำปาเลสไตน์ประกาศกร้าวเยรูซาเล็มไม่ได้มีไว้ขายตอบโต้คำขู่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและก็บอกว่าการตัดเงินช่วยเหลือปีนี้ แด่ทางปาเลสไตน์นะก็บอกไม่ได้มีไว้ขายนะอิหร่านนับหมื่นคนก็ชุมนุมหนุนรัฐบาลขณะที่กระแสต่อประท้วง ต่อต้านเริ่มซาลงนะชาวอิหร่านนับหมื่นคนเดินถนนประท้วงภายในประเทศนะครับ ซาลงนะฮะ ยาโดเลาะนะครับอาลีนนะครับ บอกว่าเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของการพวก รวมหัวของศัตรูความมั่นคงเพื่อสั่นคลอนเสถียรภาพของเตหะรานนะครับในขณะที่เกิดระเบิดฆ่าตัวตาย เกิดขึ้นที่ไนจีเรียเสียชีวิต 14 รายนะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย นะครับนั่นหมายความว่าราคาทองดีแบบนี้เศรษฐกิจโลกก็กำลังดีขึ้นหุ้นก็ปิดบวกก็ดีขึ้นแต่ราคาน้ำมันดาวลงเล็กน้อยเพราะตะวันออกกลางเผชิญกับความสั่นคลอนสิ่งเหล่านี้หลังจากนี้นะครับไนจีเรียก็เผชิญปัญหาในแอฟริกาก็เริ่มมีปฏิกิริยาทางการเมืองเกิดขึ้นมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าไงนะครับหลังจากที่ทองร่วงสถานการณ์จะหนักกว่านี้แน่นอนฮะพอหนักกว่านี้เสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือสงครามคนที่ได้ประโยชน์สูงสุด คือประเทศที่ขายอาวุธคือมหาอำนาจนั่นเองไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นยูเครนที่เป็นเครือข่ายนะของสหรัฐอเมริกาที่ขายอาวุธ นี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองเรียกว่ายุทธศาสตร์โลกและเกี่ยวที่มีหลักสำคัญคือตั้งแต่วันที่2 มกราคมพุทธศักราช 2560 เราจะเห็นภัยธรรมชาติเรื่องการก่อตัวทางการเมืองการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและหลังจากวันที่ 31 นะฮะมกราคมพุทธศักราช 2561 เราจะเห็นการนองเลือดครั้งใหญ่ทั้งในและก็ต่างประเทศการต่อสู้เกิดขึ้นจะหนักขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเพราะการเมืองมันมีเวลาของมันครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรัก สามัคคี แทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำดี
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ